พี่อยู่ตัวเดียวเหรอ
หนึ่งมึงดูพวกกูดิโคตรรักมึงอ่ะ
เหี้ยหันหลังไปเพื่อนอยู่มาไกลเลย เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้า ว้า เดี๋ยวสวัสดีครับเรามาอยู่ในเกม The Forest นะฮะใน part ที่2กันแล้วนะครับ เอาเฮ้ยกูติดไฟเฮ้ยกูติดไฟ
อีกแล้วเหรอ ไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำวิ่ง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 
เฮ้ยเฮ้ยทะเล
เอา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 
เอาตายตายเลือดออก
เอาเอาเอา เอา โอ้
โอ้ โอ้เปิดคลิปยังไม่เสร็จเลยโอ้
โอ้
ไปไงเพื่อนสบายดีไหมข้างบน โอ้
โอ้เย็นดี
โอ้ยวิวดีว่ะ
โอ้วิวดีวิวดี
ไอ้หนึ่งฉลามนะเว้ย
มีเหรอ
เออ เออไปเอาหัวฉลามกันก่อนค่อยกลับ
โอเคพูดยังไม่จบตะกี้
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
โอเคครับอยู่กับผม lightkira 01ครับกับ The Forest เมื่อตะกี้ไฟติดดักโถ่เว้ย
เฮ้ยหนึ่ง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 
เฮ้ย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 
หนึ่งหนึ่งทางซ้ายมึงอะ
ดึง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 
เฮ้ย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 อู้เต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาดึงดึงดึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงตัวมันดึง
เดี๋ยวเดี๋ยวสาม
ดึงตัวมัน
ตัวสามตัวสามตัวเดี๋ยว
ดึงตัวมันดึงตัวมัน
เฮ้ยมันวิ่งหาพวกมึงอะ
มันดิดึงตัวมันดิ
อือ
ตัวมันดิ
อือ
มันขึ้นมาไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้ตอนนี้มันขึ้นไม่ได้ มึงก็ขึ้นไม่ได้เช่นกัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูตายกูตายกูหน้าขาวกูหน้าขาว กูหน้าขาวเฮ้ยกูหน้าขาว
เอา
กูหน้าขาวกูจะตายแล้ว
เออไปช่วยมัน
เฮ้ยกูจะตายแล้วเพื่อน
ไปช่วยมันไปช่วยมัน
เดี๋ยวลงไปช่วยกันลงไปช่วยกัน
เพื่อน เพื่อน
จัดการมันก่อน
เพื่อนเร็วๆกูจะตายแล้วเพื่อน
โอ้หนึ่งเอ้ย
เพื่อน เพื่อนกูหายใจพะงาบพะงาบไปเพื่อน
เออเลือดโตนนี่เดียว
โอ้ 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 โอ้
หนึ่งกูรู้ว่ามึงอยากขอบคุณพวกกูมึงไม่ต้องคุกเข่าหมอบพวกกูขนาดนั้นก็ได้
แล้วเนี่ย
เนี่ยอาหาร
อา หารเรา <laughs> ฟันมัน อ่าต่อไปก็จุดไฟ
อ๋อ
ให้หนึ่งมาจุดไฟดิ
หนึ่งวิธีสร้างกองไฟหนึ่ง
กดตัว B
กดตัว B กดตัว B
โหดูสภาพมันก่อน
มึงเห็นสีเหลืองไหมสีเหลือง
ตัวบี
มึงเห็นหัวข้อข้างบนไหมกดตัว B
ไฟเออร์ไฟเออร์
เห็นหัวข้อข้างบนไหม
ไฟการจุด
เออคลิกปุ๊บมันจะให้วางกดตัว E
หนึ่งอ่านอะไรวะ
กดตัว E
ก่อน
วาง แล้วที่ก็เอา
แล้วก็วาง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเป็นสิบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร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 เดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้เหี้ย มาไงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว อะไร เฮ้ยมาไง
เอาไอสัตว์คนกำลังคุยกันมึงไม่มีมารยาทใช่ไหมพวกเนี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ย
แม่
โอ้ยพวกนี้ไม่มีมารยาท
ไม่มีมารยาท
ไม่มีมารยาทเลย
จุดไฟ
กำ
วิ่งหนีไปนู่น
ลังสอนกัน
ไหนก็จุด
จุดไฟ
จุดไฟจุดไฟ
ต่อจุดต่อ
วาง
จุดไฟ
โอเค
มึงดูด้วยนะไม่ใช่มันวิ่งมานะ
โอเค
กูโคตรขี้เดียดเลยถ้าจุดไฟมันแม่งคือจุดข้างบนแม่งติดไอสัตว์
นี่ขาแขนเนี่ยย่างกินได้เนี่ย
ได้อ๋อเนี่ยบ้านป่าเมืองเถื่อนชัด
นี่กูแดกขาเห็นไหมเนี่ยแดกขา
อืม
ไม่อะ ไม่นี่เนื้อไม่สะอาดด้วยชิบหาย
เนื้อผีอ่ะ
กินได้เลยเหรอ
โอ้โอ้น้
คือแดกอะไรเนี่ย
ำทะเลมาต้มไม่ได้เลยชิบหาย เก็บกระดูกเลยมาทำหอก
อุ้ย ไอตัวตะกี้แม่งไม่มีมารยาทจริงๆเลยเขาคุยกันอยู่
ตามมาตามมา เนี่ย
กำลังจะแบบจริงจังเลยไอ้สัตว์ บักเกี้ยวก็ไม่บอกเลยบักเกี้ยวอุ้ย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 
ก็มันมาแล้วอุ้ยเหี้ย
เกี่ยวไปก็อุ้ยอุ้ยอย่างเดียว
เฮ้ยพวกมึงไปไกลจังเลย
ไอ้เกี้ยวข้างหลังมึงเกี้ยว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 หลังมึง
อะไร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 
ไม่มีไม่มีไม่เห็นมีไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแปดขาแปดขา
อ้า ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน
หนึ่ง
หนึ่งไปดูแปดขา
ไปถ่ายรูปมันหนึ่งไปถ่ายรูปมันหนึ่ง
หนึ่ง
ไหนไหนไหน
ข้างหน้านะ
เหมือน
ไม่เห็นน่ะ
อุ้ย
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
<laughs> ไปถ่ายรูปมันไปเข้าไปใกล้ๆไปถ่ายรูปมัน
เหี้ย เฮ้ยดูกูด้วยนะ
ไปเดี๋ยวไป พิสูจน์ความกล้าไปเดี๋ยว
เฮ้ยเข้ามาสวัสดีครับ เขาบอกว่าพี่ดังเหรอครับตอนนี้แปลขา พี่ครับ พี่ครับสวัสดีครับพี่ พี่ครับ พี่อยู่ตัวเดียวเหรอ
หนึ่งมึงดูพวกกูดิโคตรรักมึงอ่ะ
เหี้ยหันหลังไปเพื่อนอยู่มาไกลเลย เฮียเฮียมันมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วมาแล้วว้า ว้า ว้า
ใครโยนอะไร
มึงโยนโมโลทอฟมึงก็จุดหน่อยบักฮามึง หนึ่ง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 
ดึงดึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็แหละ มึงเอาจริงเหรอเรื่องมึง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ย หมดพอแล้ว
ตาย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  ตาย อื้อ
เดี๋ยวก็ได้
อื้อ อื้อ
อื้อ
หนึ่งหนึ่ง
ติดไฟอีห่า ลงน้ำลงน้ำ
บักดึงมีปัญหาตลอด
ตายเอ้า
แบบเรียบร้อย
โอ้ last shot ไอ้สัตว์
ร้อย
เอาดิ
หน้าตามันเป็นไงวะ
เหมือน Inside เลยอ่ะเหมือนในตัว
ไม่มีหน้านี่
Inside เลย
ไม่มีหน้านี่ดูดิ อย่าไอ้เนี่ยน่าเกลียด
เกี่ยวมึงทำอะไรเกี่ยว อุ้ยอุ้ย
ทำไมมันเจอว่าอยู่ดีมันเกิดเลยนะ
อุ้ยมึงเห็นไหมนี่บนเนินอ่ะ
โอ้ ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว
เดอะแก๊งไอ้เหี้ยเดอะแก๊ง
ไหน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 
อุ้ย อันนี้ตัวใหญ่อะผมไม่เคยเจอ
ใช่ใช่เพิ่งเคยเห็น
อุ้ย อุ้ย
เอาแต่ก่อนมันมีแต่อยู่ในถ้ำนี่ตอนนี้
เออ
อะไร
มันมีเดอะแก๊งมาด้วยนะ
ไม่เด็ด
เอาไง
เฮ้ย
หนึ่ง
เราต้องเป็นไอ้สุสุรันเว้ย
หนึ่งไปเด็หนึ่ง
จะดูเป้าอีกา เตรียมอาวุธให้พร้อม
คุยกับมันดิ
โอ้ระเบิดระเบิด
ไปดิ ไปดิหนึ่งไปคุยกับมันดิ
เดี๋ยวกูไปคุยเดี๋ยวรอบนี้กูเจรจาเองพวกมึงรอข้างหลัง เดี๋ยวกูเจรจาเองไม่ต้องห่วง
เฮ้ยกลับมาก่อนเดี๋ยวส่งบิ๊กไปดีกว่าส่งบิ๊กไปกับบิ๊กช่ำ
เอ๊ะ สวัสดีครับพี่ครับคือพอดีผมสงสัยผมหลงทางครับพี่ว้ายพี่คุยกับผมดีๆ <laughs> อะไรอะไรพี่อะไรของพี่เรา
เหี้ย เพื่อนมันไม่สนใจดิ
อะไรอ่ะ โอ้ตายในน้ำไปลุย ที่นี่เป็นของเรา
เฮ้
อุ้ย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 
ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
ฮัลโหล
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พื้นสั่นอะพื้นสั่นอะ
อะไรอะไรตอนนี้อะไร
กระจอกมันก่อนฆ่าลูกกระจอกมันก่อน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยก่อนกู
โอ้เสียงดูเสียง
ไอ้เหี้ย มันมีลูกกระจอกเลยไอ้เหี้ยลูกกระจอกมันเห็นไหมเอาขาดมาแล้วน่ะ
อุ้ยเฮียมาอีกแล้ว
เดี๋ยว
อุ้ยเดี๋ยวมันมีตัวเล็กๆหลุดออกมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นลูก
อะไรนี่อะไรนี่
กอกลูกกอกมันจะกระโดดใส่
ลูกกอก ลูกกอกลูกกอกเหรอ ลูกกอกเหรอ
เอ้าเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยตัวเนี้ย
ลูกกอกเหรอ
เฮ้ยยัดไดนาไมต์ใส่มันดิ
อุ้ยอุ้ย
ไปดิฆ่ามันฆ่ามัน
เฮ้ยบิ๊กโลบบิ๊กโลบกูจะปาไดนาไมต์บิ๊กโลบบิ๊กโลบ
โมโลท็อปไปไอปลาไฟไป <laughs> ย่อ
อ้าว
เอาดำดำดำทั้งตัว
ตาย
อีกดอกนึงอีกดอกนึง
เดี๋ยวกำลังจุดกำลังจุด
เดี๋ยว
ออกมาออกมาออกมา
ปาไป
ออกมา
นั่นแหละ
ออกแล้วออกแล้ว
เอ้าไม่ตายมึง
อึ้ง
ตาย
ไม่ตายโอ้โห
แข็งแกร่งจังวะ
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวอีกลูกนึงอีกลูกนึง
เลือดไหลแล้วเหี้ยเลือดไหลแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
แล้วตายแล้วตายแล้ว
เอา
ตายแล้วตายแล้ว
มึงจุดแล้วเหรอ
โยนลงน้ำโยนลงน้ำแตกเลยมึง
เยอะ
โยนขึ้นฟ้า โยนขึ้นฟ้าแม่งเลยไอ้เหี้ย ลูกบอลมาทำเหี้ยอะไรวะหนึ่งครับ
โยนมาโยนมา โยนมาโยนมาเกี่ยว โยนมาเดี๋ยวกูจะรับฮึบ
เฮ้ยเฮ้ย
รับเกี่ยวรับมึงโยนบอลมากูโยนหินขวดสวน
โอ้โหแล้ว หาไม่เจอไอ้เหี้ย
ไปเดี๋ยวมันมืดก่อนเดี๋ยวเริ่มค่ำกันเลย ต้องใครมาปาแฟไว้ตรงนี้วะ
ที่นี่คือเป็นเกาะฮะเพื่อนบอกว่าทางนู้นเป็นหิมะซึ่งผมไม่เคยไป
เกี้ยวระเบิดเกี้ยว
ระเบิดไอ้เหี้ยแปร
ไป
เอ้า
อะไร
เดี๋ยวมันมาอยู่อย่างนี้เดี๋ยว
ฮะ
เกือบมาอยู่ตรงหัวบางนี้ได้ไงเนี่ย
รับไป
หนึ่งมาถ่ายรูปวันนี้ดู
อะไร
ไอ้คิดตลกที่ไหน
นี่จระเข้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 
นี่ไงนี่ไงนี่ไงจระเข้นี่ไง
อุ้ยหนึ่
ไหนไหนไหน
จระเข้จระเข้หนึ่งหนึ่งหนึ่งจัดการมัน
งสู้กับมันดิ
อุ้ย
หนึ่ง
อุ้ย
หนึ่งหนึ่งโอ้แม่สาวน้อยอ๋อ
โอ้แม่สาวน้อย มีเต่าด้วยโอ้แม่สาวน้อยเอา
อ๋อ
แม่สาวน้อย แม่สาวน้อย
มันไม่เอา
โอ้
อ้าว
ไม่สนใจมึงโอ้
ขโมยก่อน
เดี๋ยวกูเพิ่งฆ่าโอ้โหพวกมึงเร็วมาก <laughs> มือหัวจระเข้ด้วย
ไปไปไป
เอา
กลับ
โอ้โห
ไปเป็น
บ้านกันกลับบ้านกันเอาไปเป็นคอลเลกชัน
คอลเลกชันเว้ย
ราชาคอกคอไดนี่หว่า ไอ้ตัวนี้ผมเจออุ้ยอุ้ย
เอาผล
เหี้ย ตกใจฝนตก
ฝนตกฝนตกเจอเฮียตัวหนึ่งครับเฮียเฮีย ตาย
ไปไปกลับบ้านกันฝนตกละ
แรงจังวะเนี่ยเฮีย
มึงต้อง ปกป้องกูนะเว้ยกูถือหัวจระเข้นะเว้ย
เหี้ย
นะครับตอนนี้ฝนตกฮะ ต้องกลับบ้านโอ้โหพวกมึงเดินไม่รอกูเลย
มันจะค่ำเด็น่ากลัวเด็
โอ้
เฮ้ยเกี้ยวเกี้ยว
ฮะฮะ
ไดนาไมต์นี่ไดนาไมต์ไหมวะ
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยไปผี
ผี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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว ทำไมมันเยอะขึ้นวะกลางวันเนี่ย
ดูฝั่งนู้นก็มีฝั่งนี้ก็มีอ่ะเนี่ยด้านหลังมึงก็มีเนี่ย
เอา เดี๋ยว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 
เอาดิเอามันดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหซุงซิงซุงซิงซุงซิงโอ้โหโอ้โหโอ้โห ทางนู้นก็มีสองสามตัว
วิ่งมาแล้วนู่นน่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันหัวเราะอะไรมันเนี่ย
หืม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 
มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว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 
อะไรล่ะ เออ อะไรล่ะลงไปนอนลงไปนอน
เฮ้ยนี่ทำอะไรอ๋ออ๋อ
เอาสรุปมึงกูไม่ต้องตอบใช่ไหมมึงอ๋อเองแล้วใช่ไหม
อ๋ออ๋อนี่คือที่ไหน
เย้เค
ข้างล่างไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะเห็นปะ
เฮ้ยมึงอย่ามาเดินมาผลักกูนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮียแม่งกูเฮียกูเสียวขากูเสียวขา
เฮ้ยกูเสียวกูเสียว
กูเสียวขาเฮีย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งยืนนี่ยืนนี่
เฮ้ยจริงจริงจริงเสียวขาจริงว่ะ
ยืนนี่ยืนนี่ยืนกูเนี่ย
เออเฮียเสียวขาจริงเฮีย โอ้เฮีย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 
ดัน
เฮีย เฮียเฮียเสียวเสียวเฮ้ยแม่งอันนี้เสียวว่ะ ไอตรงโดดตรงนั้นไม่เสียวเว้ยแต่อันนี้เสียวว่ะเฮียแม่ง
วันหลังพาลงไป
กูเสียววะเฮ้ยจะดันกู ไอ้สัส เอ๊ะทางไหนวะ
เออ
ฝนตกอีกแล้ว
อ้าว
ไปแล้วลูก จะค่ำแล้วเนี่ย
หิวอ่ะ
กินช็อกโกแลตไปก่อนแก้ว
ไม่กูเนี่ยหิวกูเนี่ย
<laughs> โอ้ยสัตว์
นะไปลงไปลงไป
เดี๋ยวเรากลับมาที่อาณาจักรของเราฮะ
นี่เนี่ย ไป เอามาเสียบไว้หน้าประตูนี่
โอ้โหมันโดดกันเลยนี่เหรอมาโดดยาอึบอุ้ยเลือด
แอก
ได้
ลดเลือดลด
เอาใกล้ตัวพอตาย
เหี้ยเกือบตาย
เมื่อกี้กระโดดไปลูกหัวกะโหลกขึ้นเนาะ
เพื่อนยืนดูมองหน้ากันก่อนใช่ไหมวะ
เดี๋ยวนะต้องกินยากัน
อะไรเนี่ยที่กูวางเนี่ยคืออะไร
อันนี้กูอ๋อเพิ่งสังเกตเป็นหัวฉลามหัวกวางหัวจระเข้
นี่แหละอันใหม่นี่แหละ
เดี๋ยวกูถามอะไรก่อนแป๊บนึง
มันคืออะไรไม่รู้อะ อะไร
มึง
อะไร
ในบ้านมีเสียบหัวเหี้ยไว้ด้วยเหรอ
คอลเลกชันเว้ย
หัวกระต่ายหัวเหี้ยหัวหนูหัวกระรอกหัว
เลือกคอลเลกชัน
เหลือเนี่ยเหลือหมูป่ายังหาไม่เจอ
เดี๋ยวมาเยี่ยมชมบ้านนะตายครับ เข้ามาแล้ว โอ้เข้ามาในบ้านมึงมีอะไรรกไปหมดเลยเนี่ย
มันบั๊กอีกไหม
โอเคครับเข้ามาบนบ้านโอ้ย ทะลุมาอยู่นี่
ฮะห้องนอนไงโอ้
ข้างนอกมีห้องสูบบุหรี่ด้วยมีที่สูบบุหรี่ด้วยนะ
ผมมีบุหรี่สูบด้วยเหรอ บรรยากาศ
ยังไง
มา เย่เย่โย
มึงอยากลำบากใช่ไหมมึงก็ไปออกไปสร้างของตัวเอง
โย เย่ <laughs>
นี่อันนั้นมึงรู้เลยเดี๋ยวมึงรู้เลย
Yeah, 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 yeah,
เดี๋
ถ้าอยาก
ยว
yeah.
จะย้ายที่อยู่จะไปอยากขึ้นไปดูข้างบนอยู่นะ
Yo, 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 yo.
เอา
โอ้ตกโอ้
เอา
โห
มึงเต้นไม่ดูบริเวณเลย
กระโดดมาได้หนึ่งมึงทำได้เหมือนกูปะล่ะ อ่าอ่า
อ่า ฮับ
เอาว่ะ
กระโดดมาได้แล้ว
ฮับฮับ
เอา
ฮับฮับ
ไง
ฮับฮับเอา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 
เอา
เฮ้ยอึ๊บเอาเฮ้ยไม่ผ่านป่ะอึ๊บ เอาไม่ผ่านป่ะ เอา
เอ้า
อึ๊บ
โอ้
เพื่ออะไร
ไม่มีอะไร
เปิดหนังสืออ่านก่อน
พวกมึงรู้ไหมว่าพวกมึงไม่ใช่คนนะในเกมเนี่ย
ทำไมวะ
มึงเป็นลูกเสือ
ทำไม
พวกมึงยืนรอบๆกองไฟกันอยู่
เหี้ยขำยิบหายเลยเนี่ย
<laughs> กูขอโทษ เฮ้ย
<laughs>
เอา
อะไร
เอา
อะไร
มึงฟันตัวเดียวทำไมมันเป็นสองตัววะหนึ่ง
เอา เดี๋ยวแล้วมันกินได้เลยดิ
คือมันวิ่งผ่านกองไฟไป
อ๋อ
แล้วมันก็แล้วมันก็หายปั๊บกันเป็นพร้อมแดกได้เลยสองตัว
มันไหม้ดิ
<laughs>
เอา อะไรวะ
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เอออย่างนี้ก็ได้ด้วยเหรอ เออกินได้เลย อ๋อกระต่ายวิ่งล่อกองไฟเคยได้ยินแต่อะไรนะแมงเบ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกี้ยวเกี้ยวอยู่หลังมึงเกี้ยวเกี้ยวไว้เฮ้ย เฮ้ยเกี้ยวเกี้ยวไม่อยู่เกี้ยวไม่อยู่เกี้ยวไม่อยู่เฮ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วเราโดนบุกครับตอนนี้ เฮ้ย เฮีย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  อะไรอะไรอะไรร้องอะไรร้องอะไรล่ะไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ทีนี้มึงมานั่งทำเหี้ยอะไร
อีนี่ไปทำอะไร
นั่งทำเหี้ยอะไร
โอ้โหดูนั่นดูนั่นมันวิ่งติดบั๊ก <laughs> ไอ้ลูกวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปเลยลูกวิ่งเข้าไป ดูฮะดูมันดูมันวิ่งดูมันวิ่งดูมันวิ่ง อะไรล่ะ อุ้ยมีอีกตัวแล้วอุ้ย อุ้ย
กลัวบ้านกูห่างไปอีกแล้ว
อุ้ย อุ้ยบ้านพังแน่
อย่าพังบ้านนะ
ล่วงล่วงเอาไม่ตายไม่ตาย ตายดิ ตายแล้วครับ
มันดูอะไรวะ
อ๋อ
หนึ่งมานี่นิดหนึ่ง
อ่า
เกี้ยวมึงรู้ไหมว่าผีมาบุกตะกี้
ไอ้เฮียกูจะไม่เห็นกูไม่เห็นเป็นไรเลย
หนึ่ง
มึงเยอะอ่านหนังสือผีไม่สนใจมึงเลย
โอ้โห
กูไล่ฟันเอาฟันเอาฟันเอา อะไรบิ๊กอะไร
มานี่ดิมานี่
มันลมในเกมนี่ลมแรงนี่
ใช่เหรออุ้ยอุ้ยเฮียมึงแกล้งกู
อืม เออ
เดี๋ยวอะไรทำอะไรกัน ทำอะไรกัน
โอ
ตายมึงเห็นลูกตุ้มมันนั้น้ไหม
อะไรวะ
เกี่ยวมานี่เกี่ยว
เกี่ยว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 ไปเลยเกี่ยว
อะไรอะไร
นี่เดินมาหาบิ๊กเอง
มึงเต้นอะไรกันเนี่ยมึงเต้นอะไรกันเนี่ย
เดินมานี่เดินมานี่
อะไร เดินอะไรอะ
เกี่ยวเดินมา
เนี่ยอันเนี้ยมาเนี่ยมาเนี่ย
เอา
<laughs>
เนี่ยแม่งเกี้ยวไม่ยอมเดินผ่านตรงมันมีไม้เว้ย
เดี๋ยว
เอ้ยจริงๆกูไม่เห็นลูกตุ้มข้างบนนะเว้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
แต่กูเห็นมึงเดินเนี้ยกูก็เดินตามมึงเนี่ย
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
เสียงอะไรเสียงอะไรมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ผี
ผี
ล่อมาล่อมาล่อมา
รอมาเข้ากับดักรอมาเข้ากับดักมา เออรอมาล่อมาล่อมา ล่อมาล่อมา
จะวิ่งอ้อมอีกเหี้ย
วิ่งมาวิ่งเข้ามาเออน่ะวิ่งมาวิ่งมาดิเออไม่โดนไอ้ห่า
เอ้า
ร้องร้องร้องเหรอ
เดี๋ยวมันเนี่ย นี่เอามันมาตรงกูอยู่เนี่ย
ร้องเหรอร้องเหรอ ผีแม่งน่ากลัวเออ เอาไม่นอนไม่นอนดื้อ
มาเอามันมานี่เอามันมานี่เอามันมานี่
มันฟันมัน
เอามันมาตรงกูอยู่เนี่ย
เอาเฮ้ยไม่ตายไม่ตายโอ้ยเฮียโดนสิกู เอ้าเอ้าเลือดออกหน้าแล้วกู เฮีย
ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย
เย็ด
เจ
ติดแล้วติด็แล้ว
ด เอาเดี๋ยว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 มึงมาช่วย
ไอ้
ปักหนึ่ง
กูก่อน
โอ้
เฮ้ยถ่ายรูปไปดิไปถ่ายรูปดิเฮ้ยไปถ่ายรูปดิ แม่งก้มคำนับเราไหม
เอาต้นไม้ออกต้นไม้ออก
เออเนี่ยกด
เฮ้ย เฮ้ยกูโดนกับดักก่อนเพื่อน
แล้ว ถ่ายรูปดิ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว โอ้
โอ้ยบ้าเอ้ยจะมาดูผีโดนแขวนเนี่ย
จับได้แล้วตัวหนึ่งแน่แน่สู้อีกเอาสู้อีก
เฮ้ย
เอาสู้ฮะ
เดี๋ยว
โอ้ฮะเป็นการทรมานนะ ไม่ดีครับน้องๆหนูๆ
ลืมใส่ลูกธนู
เอา
เอา
เอาปักอกนะฮะเอา คืออะไร
เคยเล่น Dead by Daylight ใช่ไหม
มึงบอกมาเดี๋ยวนี้เงินอยู่ไหน
เอา
เค้นกับมันสิเค้นกับมันดิ
เอา ยังไม่ตายเนี่ย
เอา
มึงบอกมาสิเงินมึงอยู่ไหนเงินอยู่ไหน ไม่ยอมบอกให้มันไม่พูดหรอเพื่อน
โอ้แย่แย่แย่ทรมานเนี่ย
อ้าวพังเสา
มันจะพัง
เดี๋ยวมึงไม่บอกใช่ไหม
เออเกี้ยวไปเค้นนี่เกี้ยว
มึงไม่บอกใช่ไหม มึงไม่บอกใช่ไหม
ไอ้เหี้ยนี่หัวสัตว์
ไม่บอก
โอ้
โอ้โหจริงๆเฮ้ยเกี้ยวโอ้โหดูท่าตาย
ตายแล้วเด็
ตกสูงไว้
ตายแล้วเด็
ตายแล้วเนี่ยไปเผาก่อน
โอเคครับ
โลใช่ไหม
โอเคครับสำหรับ part นี้ขอขอบคุณมากครับที่ติดตามชมฮะ กับความตายอันบัดซบของผม เดี๋ยวฝากถูกใจนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับยูฮู
Crack it.